พ่อเก็บยางรถไปทิ้งเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ไปทิ้งแล้วยางรถไปทิ้งเลย
พบกับน้องนาตยาแม่วาสนาครับ วันนี้นะครับจะเอายางรถนาตยาไปทิ้งแล้วครับ
โอ้ไปทิ้ง
ไม่ไหวแล้วครับ
แล้วนะ ถอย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  ถอยถอยยางรถไปทิ้งก่อนนะ ถอยถอยถอย
ไปใส่ไปใส่เอาไปทิมบ่
เอาไปทิ้ง
เอาไปใส่
หลายโพดหลายโพด ทิ้งแล้วนะ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อาบเนี่ยควรไปแล้วครับ เอาเอาเอาไปทิมมิลิตีเดียวเนี่ย เอาเอาของหักของหวงเพื่อนไปทิมแล้วครับ เอา นี่ก็ตามน้องไปแล้วครับเอา
เอาไปทิ้งกัน ไปแล้วเด้อไปทิ้งมาเด้อ
เอา อารมณ์ไหนไม่รู้ครับวันนี้ครับไปแล้วครับตามกันไปแล้วครับ เพื่อนนี่ก็ห่วงน้องครับ ห่วงน้องหรือห่วงจูต้นไม้ เอาใครจะเป็นอะไรแม่วาดไม่สนครับ แม่วาดขอถูไว้ก่อนครับ โอ้ น้ำย่อยน้ำย่อย ไปทางบุญแล้วครับสองแม่ลูกไปแล้วครับ เอาเอาเอาเจ้าของเขาไปถิ่มใช้ครับเจ้าของเขาไปถิ่มใช้ครับ
ยาไม่เล่นแล้วยางรถจะเอาไปทิ้ง เอายางรถไปทิ้งที่ไหนดี
โอ้ยเห็ดบาปแท้แม่
ดูนะครับ
ทางนี้บ่สนใจยังครับถูอย่างเดียวครับ ปั๊บ เอา
อะไร
ไห้บ่ลูกไห้บ่
อะไรจะเอาไปทิ้ง
อย่าเอาไปอย่าเอาไป
จะเอาไปทิ้ง อะไร ก็หนูไม่เล่นแล้ว เอาไปทิ้งเนาะ
ของโปรดเขาครับ
นักยาไม่เล่นแล้วไงคะ
ไม่ได้กินก็ช่างครับขอให้ได้เล่นยางรถนะครับนาตยาครับ
เอาไปแล้วนะ นี่ยังจะเอาไปทิ้ง
<laughs> บ่ไห้ครับบ่ไห้ครับ
เอา
เสียจังไหนครับ
ไปแล้วเด้อวันนี้เอาไปทิ้งหมดเลยเด้อ เอาไปหมดเลยเด้อเอาซ้ำนั่นแมันบ่ เอาซ้ำนั่นแมันบ่อันนี้เอาไปทิ้งเนาะ มันหลายแล้วเนาะเอาไปทิ้งเนาะ
ทิ้งเลยแม่ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
เอาไปทิ้งบ่
เขาบ่เล่นแล้ว
บ่เล่นแล้วแมันบ่ เอาไปทิ้งเด้อ เอาไปทิ้งหมดเลยเนาะเนี่ยไปทิ้งซะเนาะ เอาไปไปใส่วะ เอาไปทิ้งใส่วะ
ยังรักอยู่ครับยังหวงอยู่ครับ
บ่ให้ไปบ่ให้ไป ไปแล้วไปทิ้งแล้ว
ให้ไปบ่ให้แม่ไปบ่
เอาไปทิ้งเราบ้างบ้างเสียไปทิ้งบ้าง บ้าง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 เสียไปทิ้งเอาขาออกนี่ล่ะบ้างเสียไปทิ้งนะ
เก็บเก็บตัวนั้นขึ้นน้ำล่ะเก็บตัวนั้นขึ้นน้ำมาเอาลงแล้วอันนึงอัน
อันนี้ไปทิ้งน้ำ อันนี้ก็ทิ้งน้ำ
อย่ามาขวางทางรถเพิ่นเออ
มาเดี๋ยวไปทิ้งมาเลยแล้วน่ะนะมาเดี๋ยวขึ้นไปเอามาขอ ขอ ขอเอาไปห่วยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาต้องอยากถูต้นไม้กระพองเอาเอา
มาเดี๋ยวไปขึ้นรถเอาแต่เอานี่ไปทิ้งก็ได้ดอก เอาแต่นี่ไปทิ้งก็ได้ เอาแต่นี่ไปทิ้งดอก ไปรถไปดีละ บุ้นบุ้น บุ้นไปเลยเด้อ ไปกันเด้อ มาเด้อ
โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาเอาเสียจังไหนเอาเอาเอา ไปแล้วครับตามคุณแม่ไปแล้วครับ ตามคุณแม่ไปแล้ว โอ้ยหน้าตายา แม่ ตามคุณแม่ไปแล้วครับเอาเทียจะไหนครับไม่ยอมให้แม่เอาไปทิ้งครับ ไม่ยอมให้แม่เอาไปทิ้งนะครับห่วงมากครับอยากเลยครับ ไม่ยอมให้แม่ไปทิ้งนะครับ เอามาทิ้งทางพี่แม่เอามาทิ้งทางพี่เอามาทิ้งทางพี่ เอามาทางพี่เลย
ไปทิ้งตั้งคนดีกว่าไปทิ้งของเก่าคนเนาะ
เออมาเลยมาเลยมา
ไปละเด้อ
เก็บมาลูกเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ไปละเด้อ เอาว่างนั่นเอาว่างนั่นเบ้าเดียวไปทิ้งน้ำเอาว่าเอาเอาไปทิ้งน้ำกันก่อน
งอนแล้วครับงอนแล้วครับ งอนแม่แล้วครับ
มามาเดี๋ยวไปทิ้ง มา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 เอามา เก็บมา เอาเสียไป เอาไปไปเคลื่อนพันผุนไปไปเคลื่อนพันบังล้อรถอยู่ไปเลยเด้อบ่เอาเงินบ้ามือนี่บ่เอาเนี่ยนะเอาแค่นี้แม่นบ่ ไปเลยเด้อ
งอนแม่ครับงอนแม่
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
มาเลยแม่มาเลยมาเลยแม่มาเลยมาเลยเอามาทิ้งเลยแม่เอามาทิ้งเลย แม่เอามาทิ้งเลยแม่เอามาทิ้งเลย
ลื่นลื่น
ติดลมแล้วนั่นติดลมแล้วนั่น
ติดลมละติดลมรู้
ติดลมแล้วติดลมแล้วนาตยามาอยู่แม่แน่มาอยู่แม่แน่ลูก
โอ้ ยโอ้ยรถมาเกิน
ติดลมแล้วครับ ทางเข้าบ้านก็จะประมาณนี้นะครับทางเข้าบ้านของเรานะครับ <laughs> หมยอมมาแล้วงอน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 
ได้ มามารถจะแล่นเลย รถติดลมมาคืน ดูคุณแม่วาดไม่สนโลกครับ ไปแล้ว
แม่วาดก็บ่สนใจคือเก่าครับแม่วาดครับไม่สนใจอะไรเลยครับ กินอย่างเดียวครับเพื่อนนี่ครับเรื่องกินเรื่องไงครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่มากนะครับแม่วาสนาครับ มาเด้อมาเด้อแม่ไปเลยเด้อเนี่ย
นาตยา ว่านาตยารู้ไงว่าบ่อขยะอยู่ตรงนู้นเขาก็เลยไม่ให้แม่ไปทางนู้น
มามามาลูกมาแม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
เขารู้ไงนาตยาฉลาดมาก
งอนแม่แล้วครับ งอนแม่ครับ ไม่ให้แม่ไปทิ้งนะครับเมื่อกี้ครับงอนแม่มากเลยครับ มาลูกมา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 ฮะ มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วไปไว้คืนมาล่ะมา โอ้ มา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 
เป็นจังไหนลูกโอ้ยหลานงอนแม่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  แม่มาให้แล้วแม่มาให้แล้ว แม่วาสนามาโอน้องครับน่าจะมาโอน้องนะครับดูอาการครับ อาการนี้มาโอน้องเลยครับนี่ ครับ
ไปไปกลับบ้านไป โอ้ โอ้
มาโอกันครับมาโอกัน
โอ้ไม่นาตยารู้ไงพ่อว่าบ่อขยะอยู่ทางโน้นถ้าไปทางโน้นเขากันไว้ไง
ของเล่นครับ ไปเลยแม่ทิ้งบ่อขยะเลย
บ่เอาไปบ่เอาไปบ่เอาไป
ผ่อนคลายครับผ่อนคลายตอนเช้านะครับ
บ่เอาไป
ผ่อนคลายตอนเช้าๆครับ
เก็บไว้คืนเนาะ เก็บไว้คืนเนาะ เอาไปเก็บไว้คืนไหนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนเดี๋ยวแม่ไปเก็บไว้คืนให้ ไหนขอบคุณค่ะสวยๆก่อนแม่แม่ไปทิ้งหรอก
<laughs> ยานแม่ไปทิ้ง
เอาขอบคุณค่ะสวยๆก่อนเร็วไหนขอบคุณค่ะสวยๆเดี๋ยวไปคืนให้ท บ้านคืนนะไหนสวัสดีค่ะสวยๆกันเร็วอ่ะเดี๋ยวไปคืนให้ที่บ้านนะเอาสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
เอาบอเอาบอ
เอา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 เดี๋ยวไปคืนให้อยู่บ้านสวัสดีค่ะสวยๆกันน่ะไหนสวัสดีค่ะงามๆกันเร็วเดี๋ยวไปคืนให้อยู่บ้านเร็ว
เอาโอ้ยเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ สวยบ่เอาสวยบ่เอา
ไหน สวัสดีค่ะสวยๆสวยยังไงอะลูกสวยยังไงไม่งั้นแม่เอาไปทิ้งนะ ไหนสวยยังไงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อนลูกสวยๆจ้า โอ้บ้าไปหรอกป้าป้ากลับบ้านกับยุ่งหลายโพด
<laughs> วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้สวัสดีครับผ่อนคลายกันตอนเช้านะครับ
สวัสดีค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดแชร์ให้เยอะๆด้วยนะคะคอมเมนต์เข้ามาคุยได้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ